สวัสดีครับพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง ตำปลาพี่น้อง คนหมักเกลือพวก
ส้มปลาก็เบิ่งนก นกเป็นโต
ส้มปลา ส้มปลาโจพี่น้อง
นกเป็นโตมันต้องเป็นตาแสบ
พี่น้อง
เอาตังค์มาจะไปซื้อข้าวให้
บ่พอแล้ว อืม ครับ ก็บอกกินเนี่ย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กินน้ำกันเด้อ เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง เรื่องเราอยู่ ใช่สมุนตอบเก บลูทูธ
ไม่ ไม่อยากยิน
ว่า โกโก้มากเลยวะ อืมพี่น้อง ปูสดสด
ไข่บ่พอ ไก่ขับเบิ่งค่ะมันไข่ค่ะมันจังนอน ไข่บ่ อืม มันไปตากแดดที่
เปิดที่นี่ที่นี่โตบ้าง อืม อืมตัดบัวพี่น้อง
แล้วนอนสูงเลย
อืม สมปลาโต
วิ่ง
แซ่บเนาะกินข้าวกับผัวแบบนี้
แซ่บไปบ่
มาตีใหญ่ กินจนจนสีเอี่ยมแล้วจังเกิดเนาะ
นะแซ่บเด้อ
อยากกินแดดบางเรื่องนี้
กินไปว่างหันส่วนที่แดงกินอยู่แล้วว่าขาเจ้า ไม่แห้งหรอกว่า ขอส่งลูกค้าว่างั้น
<laughs> เอาตังมาจะไปซื้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ อืมน้องเอ้ยว่ะ
กินไปเถอะ ขยะข้างหลังไง อ่าอืม
แซ่บหลายพี่น้อง
กินยาแล้วบ่พอ แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ แจ้งดังอยู่บ่
เอาเงินมาสิไปซื้อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง พอคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยพี่น้องไปเก็บ กำลังใจให้คลิปพี่น้องบ๊ายบาย